สวัสดีทุกคนนะครับในวันนี้นะครับเราพบกันในส่วนของเครื่องมือตัวต่อไปนะครับของตัวฟรีนะครับเป็นตัวฟรีของเว็บ AlgoPrime นะครับเนาะก็ Indicator ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมว่าใช้งานไม่ยากนะครับใช้งานไม่ยากเลยนะครับตัวนั้นคือ Premium Discount Zone นั่นเองนะครับซึ่งในส่วนตัวเนี้ยพอเรากดเข้าไปใช่ไหมครับผมต้องบอกเลยว่าใช้งานง่ายมากเพราะอะไรมันไม่ต้องตั้งค่าเลยนะครับแต่หลักการการใช้งานก็เรียกว่าก็ไม่ยากเช่นกันนะครับเนาะก็ง่ายๆครับในวันนี้นะครับผมขอพูดนิดนึงคือในวันนี้ เรา จะทำความเข้าใจ Discount Zone กับ Premium Zone ก่อนนะครับในวันนี้ครับผมถามโดย logic ปกติเลยนะครับถ้าสมมุติวันนี้เราไปช้อปปิ้ง แล้วของที่เราไปช้อปปิ้งเนี่ยนะครับ เกิดการ Discount ราคาเราทำไงครับ ก็ กดการ buy ใช่ไหมก็เราซื้อของที่มัน discount ใช่ไหมก็มันเป็นเพราะอะไรเพราะมันน่าซื้อแต่ในวันนี้ครับถ้าสมมติของพรีเมียมล่ะ ทำไมครับ ก็ขายมันเพราะเราจะได้ราคาหรือกำไรถูกต้องไหมครับหลักการเหมือนกันนะครับในตัวนี้จะเป็นตัวบอกว่าในโซนของราคาครับตรงไหนจุดไหนคือจุดที่เป็นจุดที่น่าเข้าและจุดไหนเป็นจุดที่ถ้าหลุดตรงนี้ไปหรือทะลุตรงนี้ไปครับจะไม่น่าเข้าแล้วจะไม่น่าถือต่อแล้วนะครับอย่างในตอนนี้ที่ผมเปิดอยู่คือกราฟของ XAU USD ใช่ไหมครับง่ายมากครับหลักการง่ายมากเลยถ้าจะเข้าตาม Premium Discount Zone นะ เอาแบบนี้เราไม่ใช้ความรู้นะครับกดปุ๊บใช่ไหมตรงนี้ปุ๊บ เราอาจจะนั่ง SL ที่ตรงไหนครับก็แนวรับแนวต้านใช่ไหมในนี้อาจจะมีเราเห็นว่าอะไรครับเห็นว่ามันมีในส่วนที่เป็นแนวรับอยู่ใช่ไหมครับเนี่ยมีราคา reject รอบนึง reject 2รอบ reject 3รอบโซนเนี้ยประมาณแถวๆ58ใช่ไหมแล้วเราก็กด S กดไปปุ๊บเนี่ย SL ประมาณสัก300จุดพอครับอะไรเงี้ยแล้ว TP เนี่ยอาจจะเก็บก่อน High ก็ได้แต่ว่าในรูปเนี้ยก็คือเก็บที่ High ใช่ไหมครับ High ก่อนหน้าก็อยู่ที่ประมาณ 200-300 จุดนะครับตรงเนี้ยก็เรียกว่าถ้าใครกดตามมันก็สามารถกดเป็น scalping ได้แล้วนะครับนะก็เทรด scalping ได้สำหรับใครที่ชอบเทรดสั้นนะครับแต่ถ้าสมมติเล่น time frame ใหญ่หน่อยล่ะ ทำได้ไหมก็ได้ครับเพราะอะไรเพราะว่าเครื่องมือตรงเนี้ย จะเปลี่ยนไปตาม time frame นะครับก็ดูที่ว่าเราอะครับเล่น เป็นเทรดเดอร์สายไหนสายยาวก็ time frame ใหญ่หน่อยสายเล็กเราก็อาจจะแบบกด time frame กด time frame เล็กหน่อยนะครับเนี่ยเราก็ว่าไปซึ่งในส่วนตรงนี้นะครับก็เห็นเลยว่าจริงๆถ้าสมมติเราตี Fibo มาช่วยเนี่ยผมว่าเราน่าจะเห็นแนวโซนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าผมขอไม่พูดแล้วกันเพราะว่านี่เราพูดถึง Premium Discount Zone อยู่นะแต่ถ้ามองด้วยตาเนี่ยเห็นว่าราคาที่เขาให้เนี่ย Equilibrium เนี่ยนะครับ Equilibrium ราคา price ตรงเนี้ยนะครับก็เป็นโซนที่มีตรงเนี้ย ก้อนของราคาเนาะก็กองอยู่เยอะเลยนะครับก็เรียกว่าแนวเป็นแนวรับที่แข็งเลยแหละนะครับอาจจะกดเข้าที่ถ้าเป็นอย่างนี้นะอาจจะกดเข้าที่ 54 นะครับ แล้วก็กด SL เนี่ยที่ประมาณ 44 ก็ได้ใน SL 1,000 จุดครับ และ TP ก็ประมาณ 1,000 จุดเช่นกันนะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้ครับ Premium Discount Zone เนี่ย จะเป็นตัวมันจะบอกเลยว่าเนี่ย swing high swing low คือเท่าไหร่นะครับ คือผมแนะนำว่าเวลาเทรดนะเทรดเดอร์ทั่วๆไปเนี่ยนะรวมถึงผมด้วยนะ ก็จะตั้ง SLTP อ่ะที่แนวรับแนวต้านนี่แหละนะครับ ก็มองว่าเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่ผมว่าน่าจะไม่ต้องใช้เวลาอธิบายเยอะ แต่ว่าใช้งานบ่อยๆ แล้วกันนะ น่าจะคล่องกันเลยทีเดียวแหละนะครับนะอ่ะ M5 ได้ไหมผมดู M5 บ้างเมื่อกี้เล่น time frame ใหญ่แล้ว M5 M5 เป็นไง M5 เนี่ยผมว่า เล่นเนี่ยนะครับก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ อาจจะใช้ประกอบกับตัวของเครื่องมือที่ผมได้เล่าไปก่อนอันนี้ก็ได้นะครับ ในส่วนของ Triple Sto นะครับนะก็ดูว่ามัน oversold หรือเปล่า ถ้ามัน oversold อยู่แล้วก็กด buy ถ้ามัน overbought แล้วก็กด sell นะครับ ดูว่า time frame ที่เราใช้มันคืออะไรนะ time frame ไหนนะครับ อย่างเนี้ยสังเกตไหมฮะ ถ้าใครกดออเดอร์ตามเนี่ยปุ๊บ เห็นไหมที่ 2760 กดไปปึ้ง เนี่ย 200 จุดก็เก็บแล้วนี่สำหรับ scalper นะสำหรับใครใครเป็น scalper เก็บไวๆปิดไวๆนะครับนะ ก็ SL ประมาณ 58 ก็ประมาณ 100 กว่าจุดเองเนี่ยในรูปนี้นะครับนะก็มองว่าจริงๆอ่ะผมว่ามันใช้ได้ทุก time frame นะครับนะแต่แนะนำว่าควรใช้ time frame ไหน ถ้าใครถามผมนะ ผมขอตอบตรงๆนะครับ ใช้ time frame ใหญ่ๆก็ดี เพราะอะไรครับ นานๆทีเราจะได้เข้าทีหนึ่งนะครับ แล้วอย่างที่ผมได้บอกไปในคลิปก่อนแล้วว่า time frame ใหญ่เนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เราอ่ะ มีความมั่นใจมากขึ้น แต่ผมขอให้ผลเพิ่มหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องของ time frame นะครับ คือ time frame ใหญ่อ่ะมันเกิดจากการที่ราคาครับมันมีการสะสมมากๆแล้ว แบบมีข้อมูลมาก่อนแล้วอะผมเชื่ออะไรที่มันมีข้อมูลมากอะ สะสมมาเยอะๆมักจะมีความแข็งมากกว่าสิ่งที่ไม่มีข้อมูลเสมอ มันแปลว่า time frame ใหญ่แข็งกว่า time frame เล็กแน่นอนนะครับ แปลว่า ในส่วนของ Premium Discount Zone เนี่ยถ้าจะใช้ตั้งแต่ผมแนะนำตั้งแต่ M15 ขึ้นไปแล้วกันนะครับ M15 ยังนั่งคิดอยู่เลย แต่ว่าผมว่าสัก 30 ก็ยังดีนะ เริ่มที่ 30 แล้วกันประมาณนั้นนะครับนะ30 H1 H4 ก็แล้วแต่ว่าจะใช้กับสินทรัพย์ตัวไหนนะครับ ตัวนี้ใช้ได้กับสินทรัพย์ทุกตัวนะครับคู่เงิน Forex ทองคำได้หมดนะครับ ก็ลองเอาไปใช้กันดูได้นะครับ ก็อย่างที่บอกครับเครื่องมือทุกตัวผมว่าดีหมดนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยดีไม่ดีผมว่ามันอยู่ที่การเอาไปใช้ แล้วก็อยู่ที่การ back test นะของเรานะครับเนาะก็ถ้าใครนะครับที่วันนี้ฟังแล้วรู้สึกโอเค work มากเนี่ยนะครับ ก็อย่าลืมไปกดคลิกรับเครื่องมือกันนะครับ ก็ สำหรับตัวของซีรีส์เครื่องมือฟรีของตัว AlgoPrime เครื่องมือต่อไปจะเป็นตัวไหนนะครับ ก็เดี๋ยวไว้พบกันใน EP ต่อไปเลยครับผม